สบายดี สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เนาะ สาวนุชพาทุกคนมาเบิ่งเขาเจ้าแข่งกีฬาเนาะ ของเทศบาลจังหวัดอุดรธานีเนาะ นี่อยู่ในกีฬาเทศบาลอุดรธานี โอ้ น้องโนโน่ขึ้นรถ ขึ้นรถสามล้อแล้วพ่อ โนโน่จะไปเที่ยวเหรอคะ ไปเที่ยวไหนคะ โนโน่จะพาป๊าป๊าไปเที่ยว มามีไปเที่ยวเหรอคะ โอเคค่ะ วันนี้หนูมาดูยาย่าเต้น ยาย่าฟ้อน ตอนนี้เนาะ สาวนุชก็พาทุกคนเข้ามาอยู่ในสนามกีฬาของเทศบาลจังหวัดอุดรธานีนั่นเองเนาะ เพราะว่ามื้อนี้เขาเจ้ามีแข่งกีฬาของชุมชนสัมพันธ์นั่นเองเนาะ เซิ่งก็มีกีฬาสีแบบใส่เสื้อหลากหลายสีหั้นนะเนาะ จะมีกีฬาดึงเชือก หรือว่าใส่เป๋าแล่นจั่งซี้นะทุกคนเนาะ แล้วก็มีหลากหลายกีฬาเนาะ มีกีฬาต่างๆ เดี๋ยวสาวนุชจะพาย่างเข้าไปเบิ่งทางในเนาะ แล้วก็สิไปสัมภาษณ์แม่เพิ่นเนาะ ไปขอถ่ายคลิปกับแม่เพิ่นเบิ่งเด้อ โดยมื้อนี้เนาะ สาวนุชก็รู้สึกดีใจเนาะ ที่ได้มีโอกาสได้เข้ามาเบิ่งกีฬาเนาะ ชุมชนสัมพันธ์เนาะ ของเทศบาลนครอุดรธานีนั่นเองเนาะทุกคน มื้อนี้ก็รู้สึกดีใจเนาะ ที่ได้เข้ามาเบิ่งแม่ๆ เนาะ ไปทักทายแม่เพิ่นเนาะ ที่ว่าเพิ่นเข้ามาแข่งกีฬาอยู่ในนี่เนาะ ก็มีแต่คนนิสัยดีใจดีเนาะ แล้วก็ต้อนรับคนลาวอย่างดีเนาะ เพราะว่า สาวนุชเข้าไปทักทายเนาะ แม่เพิ่นก็ว่าให้ถ่ายรูปนำเนาะ แล้วสาวนุชก็ได้ขออนุญาตเพิ่นเนาะ ลงยูทูบได้บ่ แม่เพิ่นก็ว่า เอาลงโลด บ่เป็นหยัง บ่ผิดกฎหมาย เพราะว่าแม่อนุญาต เพิ่นว่า ใจดีหลายเนาะ โดยมื้อนี้สาวนุชก็พาทุกคน พี่ๆ ที่ว่าติดตามสาวนุชอยู่ก็มาเบิ่งนำกันเด้อ นี่ก็แม่นกองเชียร์สีชมพูเนาะทุกคนเนาะ เพิ่นก็เต้นงามหลาย มื้อนี้เนาะจะมีทีมหลายทีมเลยที่ว่าใส่ชุดเนาะ สีๆ แล้วก็มาเชียร์ อันนี้คือกองเชียร์สีฟ้านั่นเองเนาะทุกคนเนาะ มีหลายสีอยู่ มื้อนี้สาวนุชก็เข้ามาเบิ่งบรรยากาศอยู่ทางในแฮ่งคึกคักเนาะ แล้วก็มีทีมสีฟ้า สีบัว สีชมพูนั่นแหละเนาะทุกคนเนาะ คนลาวจะว่าสีบัวเด้อ แต่ว่าสีฟ้าก็แม่นสีฟ้าคือเก่าเนาะ ว่าในจังหวัดอุดรธานีนี่เพิ่นมีแข่งกีฬาหยังแหน่ในมื้อนี้เนาะ โดยไปฮับชมกันเลยทุกคน มื้อนี้นุชเข้ามาเบิ่งกีฬาอยู่ในนี่นะ คนแข่งกีฬาน่ะบ่สนุกเท่าคนเชียร์เนาะ กองเชียร์นี่สนุกสนานหลายกว่าอีกทุกคน มื้อนี้รู้สึกตื่นเต้นเนาะที่ได้มีโอกาสได้เข้ามาเบิ่งด้วยตัวเอง เป็นกีฬาแบบแข่งแบบตัวจริงเลยอะทุกคนเนาะ รู้สึกดีใจหลายเด้อ มื้อนี้ที่ได้เข้ามาเนาะ นุชพามาเบิ่งกีฬาปิดตาตีปี๊บ ที่ว่าเขาปิดตาแล้วก็แข่งกันเนาะ จะมีทีมประเภทชายแล้วก็ประเภทหญิงเนาะทุกคนเนาะ กองเชียร์ก็สนุกสนานเนาะ เพราะว่ากองเชียร์นี่ตื่นเต้นกว่าคนที่ว่าแข่ง ลงแข่งเองเนาะทุกคน นี่เนาะ สาวนุชเพิ่งเคยเห็นนะนี่ทุกคน กีฬาปี๊บว่าซั่น เป็นการปิดตาเนาะ แล้วก็ตีกระป๋องเนาะทุกคน มื้อนี้ก็รู้สึกดีเนาะ <laughs> ที่ได้มาเบิ่ง อันนี้เป็นกีฬาแบบของชุมชนเนาะ สัมพันธ์อุดรธานีเนาะ นครอุดรธานีของเพิ่นนั่นเองเนาะ ซึ่งก็จะแตกต่างจากนักเรียนเนาะ มื้อนั้นสาวนุชพาไปเบิ่งกีฬาสีที่ว่าเขาแข่งอยู่ในโรงเรียนเนาะ แต่ว่ามื้อนี้มาเบิ่งผู้ใหญ่ ผู้ที่ว่าเพิ่นเข้ามาแข่งในมื้อนี้เด้อเนาะ ก็จะประมาณนี้ทุกคน เพราะว่าปิดตาเด้ มันก็บ่เห็นเนาะทุกคนเนาะ มันก็จะค่อยตื่นเต้นนี่ ย่านุช สนุกมากเลย ตอนนี้สาวนุชย่างเข้ามากลางสนามเลยเนาะ มาเบิ่งบรรยากาศอยู่ทางในสนามเนาะ ทั้งคนเชียร์แล้วก็คนมาแข่งเนาะ ปิดตาตีปี๊บ อันนี้เป็นประเภทยิงเนาะทุกคนเนาะ แต่ละเขตแต่ละชุมชนหั้นนะทุกคน เพิ่นก็จะใส่เสื้อเป็นทีมเนาะ ทีมยิง ทีมชาย แล้วก็มาแข่งกันเนาะ ว่าผู้ใดสิเก่งกว่าไผเนาะ แล้วก็ผู้ใดไวกว่า ประมาณนี้เนาะ แล้วก็มีหลายกีฬาเนาะ ที่ว่าอยู่ในนี้ก็เป็นความแปลกใหม่เนาะ เพราะว่าสาวนุชบ่เคยเห็นเนาะ มื้อนี้ก็รู้สึกดีใจที่ได้เข้ามาเบิ่งด้วยตัวเองเนาะ ต่อมาสาวนุชพาทุกคนมาเบิ่งเขาเจ้าเชียร์ลีดเดอร์เนาะ ทีมสีเหลืองนั่นเองเนาะ ซึ่งกะม่วนหลายเนาะ มื้อนี้สนุกสนานเนาะ เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องชาวอุดรเนาะ เพิ่นกะมาแข่งกันเนาะ แล้วกะมาม่วนนำกันว่าซั่นเถาะ เพราะว่าคนหลายแฮงเนาะ อยู่ในนี้ บรรยากาศดี แล้วก็รู้สึกแบบดีอะ เข้ามาในนี้เนาะ มาเบิ่งบรรยากาศแบบใหม่ๆ เนาะทุกคน
With you, I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo.
โดยอันนี้คือทีมสีเหลืองเนาะ การเชียร์ลีดเดอร์นี่ก็จะมีทีมสีชมพูเนาะ แล้วก็ทีมสีเหลือง แล้วก็มีทีมสีฟ้าเนาะ ทีมสีม่วง ประมาณนี้ทุกคนเนาะ บรรยากาศ เบิ่งแม่ๆ เพิ่นเชียร์ลีดเดอร์กันเนาะ มาเต้น
Maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
So if I play dead, will you
ทีมสีเหลืองคือทีมคุณแม่แดงนะคะทุกคนเนาะ คุณย่าแดงสวย มื้อนี้เพิ่นก็มาเต้นร่วมทีมสีเหลืองเนาะ คือกับย่านุชเลย ย่านางเนาะ ก็มาเต้นคือกัน มื้อนี้ก็มาเชียร์ทั้งมาเบิ่งแม่ๆ เพิ่นเต้นเนาะ งามหลาย มีแต่ผู้เก่งๆ เนาะ เต้นเก่งทุกคนเลยเนาะ เต้นสวยทุกคนเลย
I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded.
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you, I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
ໂດຍຫຼັງຈາກສາວນຸດເນາະ ພາທຸກคนมาเบิ่งการเชียร์ลีดเดอร์แต่ละทีมแล้ว สาวนุชก็สิพามาเบิ่งประเภทกีฬาต่อไปเนาะ ในการแข่งผลัดเปลี่ยนกันใส่ผ้าอุ้มโป่งน้ำว่าซั่นทุกคน ประเภทชายเนาะ แต่ละประเภทกีฬาเนาะ ก็จะมีทั้งผู้หญิงแล้วก็ทั้งผู้ชายเนาะ ที่ว่าเขาเจ้าแข่งเนาะ นอกจากนี้ก็ยังมีกีฬาแต่ละเขตเนาะ ก็คือสาวนุชว่าเนาะ จะมีใส่เสื้อเนาะ สีเหลือง สีฟ้า สีชมพู สีม่วงเนาะ ที่ว่ามาแข่งนำกันเนาะ จะมีแต่ละเขตเพิ่นก็จะใส่เสื้อแบบเป็นทีมๆ เลยเนาะ แล้วก็มีผู้ชายผู้หญิงเนาะ สาวนุชยังบ่เคยเห็นจักเทื่อเด้อ กีฬาอันนี้ทุกคน คือครั้งแรกเนาะที่ได้มาเห็นเนาะ แต่ว่าผู้ที่ลงแข่งกับกองเชียร์หั้น กองเชียร์หั้นตื่นเต้นกว่าเนาะ กว่าคนที่ลงไปแข่งเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าสาวนุชว่าเบิ่งตัวจริงนี่คือแบบสนุกสนานกันทั้งอันนี้เลย ทั้งคนเชียร์แล้วก็คนแข่งเนาะ แต่ว่าคนเชียร์นี่ยังตื่นเต้นกว่าทุกคนเนาะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เด้อ เบิ่งบรรยากาศในสนามเนาะ กองเชียร์ตื่นเต้นขนาดเลย ทั้งสีเหลือง <laughs> สีชมพูเนาะ สีชมพูจะมีผู้หญิงเนาะ ผู้หญิงที่ว่ามายืนเชียร์หลายเนาะ แต่ว่าทีมสีเหลืองนี่จะมีผู้ชายเนาะ ที่ว่าเชียร์อยู่ข้างๆ หลายกว่าเนาะ อันนี้ก็รู้สึกแบบตื่นเต้นแทนเขาเจ้า มาเบิ่งเนาะ มาเบิ่ง <laughs> อันนี้ทีมสีชมพู นี่เนาะ บรรยากาศคึกคักขนาดเลย เอา แล่น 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 ผู้ใดสิไวกว่ากัน ถ้าว่าอันไผไวกว่าก็ผู้นั้นชนะเนาะทุกคนเนาะ อันนี้คือแบบแข่งกีฬาทีมชายเนาะ ต่อไปก็จะแม่นทีมของผู้หญิง ทีมของผู้หญิง ການແຂ່ງຂັນຂອງທີມຊາຍກໍຈົບລົງແລ້ວເນາະ ເປັນທີມສີຊົມພູເນາະ ຊະນະໄດ້ທີ 1 ເນາະທຸກຄົນ. ຖືວ່າທີມນີ້ໄວກວ່າເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຕໍ່ໄປກໍຈະແມ່ນແຂ່ງກິລາປະເພດຍິງເນາະ, ອັນນີ້ເປັນຜູ້ຍິງເນາະ ທີ່ວ່າແຂ່ງກໍຈະມີທີມສີຟ້າ, ສີມ່ວງ, ສີຊົມພູ, ສີເຫຼືອງຄືເກົ່າ, ແຕ່ວ່າຈະເປັນປະເພດຍິງນັ້ນເອງເນາະ. ເຊິ່ງແຕ່ລະທີມນັ້ນ ຖ້າຜູ້ໃດແລ່ນໄວ ເຮັດວ່ອງໄວກວ່າທີມອື່ນກໍຈະໄດ້ທີ 1 ເນາະ. ບັນຍາກາດຄຶກຄັກຂະໜາດເນາະມື້ນີ້. <laughs> ອີ່ຫຍັງບໍ່ເຄີຍເຫັນກໍເຫັນເດີ ບໍ່ເຄີຍເຫັນເນາະ. ສາວນຸດເພິ່ງຄັ້ງແລກທີ່ໄດ້ມາເຫັນແບບກິລາຜັດປ່ຽນຜ້າ ອຸ້ມໂປ່ງເນາະ ໃສ່ນ້ຳພຸ້ນນະທຸກຄົນເນາະ. ກໍຮູ້ສຶກແບບແປກໃໝ່ເນາະ ເພິ່ງເຄີຍເຫັນທຸກຄົນ. ນີ້ເນາະ ແລ່ນໄວຂະໜາດ ເອົາ ເອົາ ສູ້ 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 ສີເຫຼືອງ. <laughs> ການແຂ່ງຂັນທີມຍິງກໍຖືວ່າຈົບລົງແລ້ວເນາະທຸກຄົນ, ເປັນທີມຂອງສີມ່ວງເປັນທີມຊະນະເດີ ປະເພດຍິງເນາະ. ປ່ຽນບັນຍາກາດເນາະ ກ່ອນໄປເບິ່ງການແຂ່ງກິລາຕໍ່ໄປເນາະ, ສາວນຸດຈະພາມາເບິ່ງການເຊຍລີດເດີສີມ່ວງນັ້ນເອງເນາະທຸກຄົນ. ນີ້ສີມ່ວງກໍແຕ່ງໂຕງາມເນາະ, ມີແຕ່ຜູ້ງາມໆເລີຍ. ອັນນີ້ເປັນທີມສີມ່ວງເດີ. ນຸດກະຄັ້ງແລກເນາະທີ່ໄດ້ມາເບິ່ງແບບນີ້ ກິລາແບບເປັນຂອງຊຸມຊົນເນາະ, ຊຸມຊົນສຳພັນນະຄອນອຸດອນທານີເນາະ. ເຊິ່ງກະສາວນຸດມາຢູ່ອຸດອນໄດ້ 5 ປີແລ້ວ, ແຕ່ວ່າເພິ່ງມີໂອກາດເນາະ ໄດ້ເຂົ້າມາເບິ່ງດ້ວຍຕົວເອງປີນີ້ແຫຼະທຸກຄົນເນາະ. ເຊິ່ງເພິ່ນກະຈັດຍິ່ງໃຫຍ່ເນາະ, ມີການເປີດແມດ ຈັດງານເນາະ, ເພາະວ່າຕອນນີ້ໂຄວິດອີ່ຫຍັງມັນກະຊາລົງແລ້ວ, ເຂົາເຈົ້າກໍເລີ່ມເປັນໂລກປະຈຳຖິ່ນແລ້ວເນາະ, ເຂົາເຈົ້າກໍເປີດແມດແລ້ວເນາະ. ບັນຍາກາດກະຄຶກຄັກ ກັບມາຄຶກຄັກຄືເກົ່າແລ້ວແຫຼະ.
They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.
ນີ້ກໍຄືການເຊຍລີດເດີເນາະ ສີມ່ວງກໍເຕັ້ນງາມຄືກັນເດີ້. ຕໍ່ໄປເນາະ ສາວນຸດກໍຊິພາທຸກຄົນໄປເບິ່ງເຂົາເຈົ້າແຂ່ງກິລາຕໍ່ໄປກັນເລີຍຄ່ະທຸກຄົນເນາະ. ກິລາຕໍ່ມາກໍຈະແມ່ນແລ່ນກະສອບເນາະ ປະເພດຊາຍເນາະ ກໍຈະມີທັງຜູ້ຍິງແລ້ວກໍທັງຜູ້ຊາຍເນາະ ແຕ່ລະກິລາທີ່ເຂົາເຈົ້າແຂ່ງເນາະ. ຖ້າເປັນຢູ່ບ້ານສາວນຸດກໍຄືກິລາແລ່ນເປົາເນາະ ເພາະວ່າກະສອບຂອງໄທເນາະ ຢູ່ລາວເພິ່ນເອີ້ນວ່າເປົາເດີ້ ແລ່ນເປົາເນາະ. ແຕ່ວ່າມັນຍາກ ອີກຢ່າງໜຶ່ງກໍຄືແບບແລ່ນແພັກຄູ່ກັນເນາະ ເປັນທີມສີເນາະ ຄືເກົ່າຫັ້ນແຫຼະ ມີສີເຫຼືອງ ສີຊົມພູ ສີຟ້າ ສີມ່ວງ ແຕ່ລະເຂດເນາະ ນີ້ໄວຂະໜາດເລີຍ. ໂອ້ ເກັ່ງນະນີ້ທຸກຄົນເນາະ ໄອ້ສີຟ້ານະໄວໆ ນີ້ເນາະ. ສູ້ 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 ສີເຫຼືອງ ສີເຫຼືອງ. <laughs> ຄົນເຊຍກໍຕື່ນເຕັ້ນເນາະ ຄົນແລ່ນກະເໜື່ອຍໜ້ອຍໜຶ່ງ ເພາະວ່າມັນຄ່ອນຂ້າງຍາກເດ້ກິລານີ້ເນາະ. ຖ້າໃຜແບບບໍ່ເກັ່ງອີ່ຫຼີ ເຮັດບໍ່ໄດ້ອີ່ຫຼີເດ້ນີ້ ແລ່ນເປົານີ້ແໝ. ກິລາແລ່ນເປົາເນາະ ເບິ່ງ ເບິ່ງ <laughs> ຕ້ອງສາມັກຄີກັນເຖິງຈະກ້າວຂາອອກໄປນຳກັນໄດ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເອົາ ລົ້ມແລ້ວ ສີຊົມພູ ເອົາ ສູ້ໆ ຕໍ່ໄປ ຕໍ່ໄປ. ຕື່ນເຕັ້ນ ຕື່ນເຕັ້ນ ສະໜຸກດີວ່າມື້ນີ້ເນາະ. ໂອ້ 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 ລົ້ມສອງເທື່ອແລ້ວ ແຕ່ເພິ່ນກໍສູ້ເນາະ <laughs> ນ້ຳໃຈກິລາ. ມາເບິ່ງບັນຍາກາດຢູ່ຂ້າງສະໜາມເນາະ ຄົນທີ່ມາເຊຍຫັ້ນຕື່ນເຕັ້ນກວ່າຄົນແຂ່ງອີກເນາະ. ນີ້ຕໍ່ມາກໍຈະແມ່ນທີມຂອງຜູ້ຍິງນັ້ນເອງເດີ້ຈ້າ. ຕໍ່ມາເນາະ ສາວນຸດພາມາເບິ່ງການແຂ່ງຂັນສັກກະເຢເນາະ. ຄືຫຍັງເນາະ ສັກກະເຢ? ອໍ ທັງຍິງ ແລະ ຊາຍເນາະ ໜ້າຈະເປັນການດຶງເຊືອກເນາະທຸກຄົນເນາະ ເພາະວ່າສາວນຸດເຫັນເຊືອກວາງຢູ່. ນີ້ເນາະ ແຕ່ລະທີມກໍຈະເຊຍກັນເຕັມທີ່ເລີຍເນາະ ສະໜຸກສະໜານກັນເນາະ. ອັນນີ້ຄືທີມສີຟ້າ ທີມສີເຫຼືອງເນາະ. ມາເບິ່ງບັນຍາກາດໃນການແຂ່ງຂັນກິລາໃນມື້ນີ້ເນາະ ກໍຄືແບບມີແຕ່ຄົນສະໜຸກສະໜານເນາະ ມ່ວນຊື່ນເຮຮາເນາະ.
ท่านนะครับ เตรียมไว้เขตละ 10 ท่านแต่ละประเภทนะครับ อ้าว ขอแจ้งกำหนดการตามตารางนะครับ ชักเย่อคู่แรกทีมชายนะครับ เขต 2 พบเขต 1 เตรียมพร้อมได้เลยนะครับ แล้วก็เขต 3 พบเขต 4 นี่ผู้ชาย แล้วก็ถ้าจบจากประเภทชายนะครับ ก็จะเป็นประเภทหญิง โอเคครับ เขต 1 โอเคแล้ว เขต 2 โอเคครับ ชักเย่อคู่แรกครับ เขต 1 พบเขต 2 พร้อม ได้ครับ ดึง เขต 2 พร้อม โอเคครับ เขต 1 ยังครับ ยังนะครับ ปล่อยหย่อนอีกครับ หย่อนเชือกอีก อย่าเพิ่งดึงครับ อย่าเพิ่งดึงนะครับ อย่าเพิ่งดึง เขต 1 พร้อมหรือยังครับ พร้อมนะครับ เขต 2 พร้อม เริ่ม โอเคครับ ไม่ครบนะครับ เขต 4
แม่นอีหลีทุกคนเนาะ กีฬาดึงเชือกเนาะ แต่ว่าเพิ่นเอิ้นว่ากีฬาซักกะเย่ว่าซั่นเนาะทุกคน ก็จะมีแต่ละกีฬาเนาะ เป็นทีมชายแข่งก่อน แล้วกะต่อมาก็จะแม่นทีมของแม่ญิงเนาะ ทีมของแม่ญิงแข่งทีหลังเนาะ
อย่าเพิ่งดึงครับ หย่อนก่อน เส้นไม่ตรงครับ ถอยก่อน วางก่อนครับ วางก่อน เอา จับได้ จับ อย่าเพิ่งดึงครับ จับอย่างเดียว ฟังเสียงนกหวีดครับ ชนะ โอเคแล้วครับ เขต 4 พร้อมแล้ว เขต 3 ครับ กรรมการครับ กรรมการ โอเคนะครับ เขต 2 ยังไม่พร้อม
ຕໍ່ມາກໍຈະແມ່ນປະເພດຍິງເນາະ ທີມຂອງແມ່ຍິງເດີ ດຶງເຊືອກ ບັດນີ້ຈະມີທີມສີເຫຼືອງ
โอเคครับ มา เขต 4 โอเคไหมครับ
ອີກຝັ່ງໜຶ່ງຈະແມ່ນທີມສີຊົມພູເນາະທຸກຄົນເນາະ.
ใครไม่เกี่ยวถอยออกมาก่อนครับ ยังไม่ได้ครับ
ໂອ້ ລົ້ມເລີຍ. ເປັນທີມຂອງສີມ່ວງຊະນະເນາະທຸກຄົນເນາະ ລະຫວ່າງສີຊົມພູກັບສີມ່ວງ ຄືສີມ່ວງຊະນະເລີຍ.
เป็นไงครับ สีม่วง กรรมการครับ พร้อมไหม ชมพู ครบไหมครับ โอเคไหม โอเคแล้วนะครับ ชักเย่อนะครับ ฟังเสียงนกหวีดนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ
โดยสำหรับมื้อนี้เนาะ ການແຂ່ງກິລາຊຸມຊົນສຳພັນນະຄອນອຸດອນທານີເນາະ ກໍຖືວ່າຈົບລົງແລ້ວເນາະທຸກຄົນ. ເຂົາເຈົ້າກໍມີການເຕັ້ນຢູ່ໜ້າເวทีເລີຍ ມາໂຮມກັນເນາະ. ໂດຍສຳລັບມື້ນີ້ສາວນຸດກໍຕ້ອງຂໍຈົບຄລິບແຕ່ພຽງເທົ່ານີ້ຈ້າ. ຂໍຂອບໃຈເນາະ ສຳລັບການຕ້ອນຮັບສາວນຸດໃນມື້ນີ້ເດີ້. ແລ້ວກະຝາກຕິดตามคลิปหน้าแด่ ว่าสาวนุชจะพาทุกคนไปไสนั่นเอง บ๊ายบาย.